ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพามาชมที่นา ที่นาสวยๆนะครับ ที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ติดถนนนะครับ สิบเอ็ด ไร่โฉนดสองผืนนะครับ มีนกป่วยด้วยนะครับ
นู่น นู่นไปนู่น
อ่ะ สิบเอ็ด ไร่ วันนี้ผมมากับคุณโอ้ แต่ผมไม่สัมภาษณ์คุณโอ้ วันนี้ให้คุณโอ้แกเดินแกเหนื่อยละ ผมพูดคนเดียวไปก่อน นะครับ ที่เห็นอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่ เดี๋ยวเราไปดูจุด จุดท้ายกันก่อน
ไปไม่ได้เป็นน้ำ
เดี๋ยวนะฮะ
เสา
ให้ดูเสานะครับ เสาเนี่ยฮะ
อืม
ข้างหลังเสาเนี่ยเป็นสระทุ่งนา เรียกว่าเป็นทุ่งนาแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงไปหมดเลย ใช่ไหมคุณโอ้
ใช่ครับ
ทุ่งนาที่เห็น
ตามเสาประคองเขตไปเลยครับ
เนี่ยทั้งหมดเลย
ไปถึงต้นมะพร้าวต้นสูงนู่นนะฮะ
นะครับ สิบเอ็ด ไร่ขายอยู่ สามล้านเก้านะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี น้ำรอบๆ บ้านคนโอเคนะครับ เหมาะกับการทำการเกษตร ทำสวนมะม่วงก็ได้นะครับ แปลงนี้ เนี่ยนะฮะ ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่นะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ อยู่ตรงเนี้ย สิบเอ็ด ไร่ นะครับ เนี่ยที่อยู่เบื้องหน้าทั้งหมดที่นาเขียวๆต้นใหญ่ๆเนี่ย ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ยกแปลงครับ ใครจะซื้อไว้เก็บไว้ มันสวยไงฮะ ที่มันโอเค น้ำไม่ท่วม ทำนาก็ได้ ทำสวนมะม่วงก็ได้ ทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะครับ ได้หมด อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปชมกัน ที่ที่ยืนอยู่นี้เขตเรา
ครับ
เนี่ยฮะ อันนี้อยู่เขตเรา อันนี้นกป่วย ไม่แน่ใจว่าเป็นโรคหรือเปล่า อย่าไปยุ่งครับ เสี่ยง
ปีกหักครับ
เราเข้าไปไม่ได้ อันตราย อยากจะช่วยแต่มัน บางทีเราไม่รู้ไงฮะว่าเขาเป็นโรคอะไรหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาช่วย บอกชาวบ้าน เดินไปนี่ก็ รู้สึกเป็นคนไม่ดียังไงไม่รู้ไม่ช่วยนก อ่ะ นี่คือท้องนาทั้งหมด คูน้ำนี่อยู่ในที่เรานะครับ
เป็นกูที่ขุดขึ้นเองนะครับ
อ่ะ ขุดขึ้นเอง สิบ สิบเอ็ด ไร่ สามล้านเก้า
เหลือไร่ครึ่ง
นะฮะ ประมาณ สิบเอ็ด ไร่กว่าๆ ยกแปลงฮะ สิบเอ็ด ไร่ครึ่ง สิบเอ็ด ไร่ครึ่ง นี่นกเต็มเลย บรรยากาศอย่างนี้เลยครับ ห่างจากถนนใหญ่นี่ไม่ไกลครับ ห่างจากสี่เลนนี่ประมาณ สามกิโล วันนี้มารีวิวให้ลูกค้าครับ สุพรรณบุรีสนใจก็ติดต่อได้ น้ำดีมากครับ นี่คือคันนา คันที่ ผมถ่ายทำจะหกโมงเย็นละล้าๆนิดนึงครับ วันนี้รีวิวหลายที่มาก เกือบเจ็ดแปดแปลง พลัง พลังเริ่มหมดครับ มาอยู่กับพี่เขาเช่านา
อันนี้ประมาณเท่าไหร่ สักสามสิบตารางวา
ที่ตรงนี้หมดเลยนะครับ
ได้อยู่มั้ง
ข้าวกำลังเริ่มออกรวง นี่
เช่าปีเท่าไหร่เนี่ย
ผมก็ให้ต่อห้าร้อยต่อไรอะ
ได้ละห้าร้อย
อะไรห้าร้อย
ต่อต่อต่อรุ่น
ต่อรุ่นต่อหน้าต่อหน้าต่อรุ่นก็ห้าห้าพันห้าอ่าเสียเข้าทีก็ห้าห้าพันห้า
ที่นี้ด้วยนะฮะ แอบได้ยินว่าเช่านากัน
ถ้าว่าปี
รุ่นละห้าร้อย
ปีสี่สามสามคนโอ้ก็เสียหมื่นห้า
ปีหนึ่งครั้งสามหนนาปัง
หมื่นหกห้าร้อย
ไม่ได้แอบฟังไม่ได้สอดรู้สอดเห็นครับมันได้ยินเอง
มันทั้งหมดสิบเอ็ดไร่ครึ่ง
ไป คนเราหาความรู้ได้ตลอดเวลาครับ
เฮ้ยมันเกือบสิบสองไร่เนาะ
เออผมผมผมที่ขึ้นทะเบียนอยู่อ่ะ
น้ำผ่านหน้าที่อยู่ในชุมชนนะครับ น้ำอุดมสมบูรณ์ ออกไปตรงนี้ประมาณสักไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึงที่ถนนแล้วนะครับ นี่คือร่องน้ำ
เดี๋ยวจะออกไปดูนะตอนนู้นผมว่าผมไปดู
อ่ะนี่คือถนน ถนนนี้มันไปตาม บ้านคน แต่ที่เราหน้าหน้ายาวครับ เนี่ยมีหมู่บ้านหมดเลย วิถีชีวิตแบบบ้านๆครับ คนที่ชอบ แสงสีเสียงอยู่ที่นี่อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ ต้อง ชอบแบบบ้านนอกบ้านนอก ชนบทชนบท ลูกทุ่งลูกทุ่ง รถมาครับต้องหลบรถ เป็นรถ อะไรมะพร้าวเหรอ อ่ะเราหลบรถกันครับ ให้เขาไปก่อน เขาไม่ไปเราไม่หลบเดี๋ยวเขาเอามะพร้าวขว้างหัวเอา <laughs> เต็มรถเลย ผมอัดมาห้านาทีแล้วฮะให้ข้อมูลแล้วนะครับ สิบเอ็ดไร่กว่า ยกแปลงสามล้านเก้าอยู่ที่ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ห่างจากสี่เลนประมาณสามกิโลที่มีโฉนด เป็นโฉนดสองผืนนะครับ น้ำไม่ท่วม อยู่กลางชุมชน ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าที่ นี่คือข้อมูลโดยสังเขปนะครับ ที่ผมต้องว่นเวอร์ มีคนแซวผม ผมก็ต้องตอบนะฮะ ผมไม่อยากว่นเวอร์หรอก แต่ผมก็พูดเสมอว่าผมไม่ได้ขาย ขนมชิ้นละห้าบาท สองนาทีผมอ่านเสร็จผมทำไม่ได้ คนที่ต้องการดูละเอียดก็มีเยอะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ตามใจคุณจบครับ ผมตามใจคนที่เขาอยากจะดูและอยากจะซื้อที่ นะครับ ถ้าเยอะเวลาไม่พอก็ไม่เป็นไรครับ ไปดูคลิปหรือภาพนิ่งก็ได้ครับ หนึ่งนาทีก็จบนะครับ ขายที่ครับ รีวิวที่ครับ ต้องใช้เวลาครับ ผมไม่ได้ไปรบกวนเวลาท่านนะครับ <laughs> มันมี ผมต้องตอบโต้ ผมนิสัยผมไม่ได้หรอก ถ้าอะไรมันไม่ถูกต้อง ผมสวนทันทีนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ข้อมูล เห็นไหมฮะ เนี่ยครับให้ดูละเอียด ซื้อที่มันต้องดูของจริงถ้าถ้าไม่มีเวลาผมนี่แหละเป็นตัวอาสาเป็นสื่อกลางที่ทำข้อมูลให้ท่านดูพาชมพาเยี่ยมชมนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องละเอียดเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าผมวนเวอร์ยืดเยื้อทำคลิปนาน ไม่มีเวลาก็ไม่ต้องชมได้ครับไม่ว่าครับผมพูดจริงๆไม่ได้ประชดประชันครับผมทำไม่ได้อะทำคลิปสามสิบวิ ดูภาพนิ่งยังมันนานกว่านี้อีก ใครที่ว่าผมผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับผมก็ให้ข้อมูลจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจนะครับตรงไปตรงมาครับ ให้ข้อมูลจริงๆอ่ะผมมองคนส่วนใหญ่นะฮะจะด่าผมอะไรผมก็ไม่ว่าแต่ถ้าอะไรที่มันทำไม่ได้ผมก็ทำไม่ได้ นะครับเอาไว้คลิปที่ผมตัดต่อสองนาทีเดี๋ยวผมทำให้ครับไอ้พวกประมวลผลนะฮะแต่ถ้ารีวิวหน้าที่ดินจริงทำไม่ได้นะครับคลิปนี้อย่างน้อยก็สิบกว่านาทีนะฮะที่ผมจะถ่ายทำให้เห็น ผมพูดถูกไหมครับ ใครจะว่าผมโลกสวยโลกมโนก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ เนี่ย ถ้าผมไม่ถ่ายยาวขนาดนี้เราจะเห็นไหมล่ะครับ ที่ดินครับ เนี่ยหมดเนี่ยสิบเอ็ดไร่กว่าสามล้านเก้า บางทีบางคนเก็บเงินทั้งชีวิตเขาก็ต้องใช้ตรงนี้เป็นตัวประกอบตัดสินใจ <laughs> ช่วงหลังนี้ผมรายการพาที่หรือเที่ยวไปบ่นไปก็ยังไม่รู้เลยฮะ บางทีมันต้องตอบโต้บ้างบางทีผมเบื่อหน่ายพวกโลกสวยฮะ ลงอันไหนมีปัญหาทุกอย่าง ลงบ้านมีผีลงแม่น้ำมีจระเข้ลงนานบ่นแต่ผมไม่สนใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจผมผมไม่สนใจ ไม่แคร์ ครับตอบตรงครับ ผมทำให้คนส่วนใหญ่ชมผมบอกแล้วรีวิวนี่ผมยังเลือกเลยใครเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติให้ผมขายร้อยล้านผมก็รับรีวิวให้ไม่ได้ ถูกไหมครับ ผมเอาความเป็นจริง นะครับผมเอาใจคนที่ขายที่เขาเดือดร้อนเอาใจคนที่ซื้อที่ต้องการหาที่เอาใจคนรีวิวที่ต้องการ เอ่อให้ที่ท่านออกสื่อให้คนรู้จักแต่ผมไม่เอาใจคนที่บอกว่าไม่มีเวลาดูเยอะเยอะเยอะเว่นเวอร์ผมไม่เอาใจท่านท่านไปชมช่องอื่นก็ได้ครับถ้าท่านไม่มีเวลาช่องผมอย่างเงี้ยแหละครับ แรงครับผมเป็นคนแรง คนตรงครับ รักษาความถูกต้องไม่ใช่คนดีนะฮะผมไม่ใช่คนดีแต่ผมเป็นคนรักษาความถูกต้องอะไรดีว่าดีอะไรไม่ดีว่าไม่ดีแปลงนี้ถามว่าแพงไหมมันก็แพงในระดับหนึ่งนะครับแต่มันก็มีข้อดีข้อเสียเพราะมันอยู่ในเขตอำเภอเมือง นะครับน้ำไม่ท่วมตรงนี้ไม่มีไฟ นะครับไม่มีไฟ เนี่ยครับไฟอยู่ทั้งแหล่งชุมชน นะครับประปาแถวนี้ไม่มีเพราะประปาตรงนี้ไม่มีบ้านคน ไม่มีใครรีวิวแล้วพูดตรงอย่างผมหรอกครับ มีแต่สวยนะครับมาชมนะครับแปลงนี้สวยมากคุ้มค่าครับท่านซื้อแล้วท่านคุ้มค่าท่านซื้อแล้วดีอย่างงู้นอย่างนี้ร้อยแปดพันเก้าแต่ผมไม่เอาผมตอบตรงๆครับ ผมแล้วให้ความจริงใจอะครับ ไม่มีหลอกท่านหรอกครับ สมบูรณ์นะฮะแถวนี้อุดมสมบูรณ์ฟังผมบ่นไปดูวิวไป ลูกทุ่งล้วนๆครับ เนี่ยผมว่าหลายคนที่กำลังหาทำสวนมะม่วงหลายคนติดต่อผมมานะมีที่สวยๆทำสวนมะม่วงไหมแปลงนี้ตอบโจทย์ได้ครับ น้ำพร้อมไฟพร้อม ข้างหน้านะฮะข้างหน้าไฟน้ำหมายความว่าน้ำที่ทำการเกษตรนะครับอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่น้ำประปานะครับ ขโมยขโจรมีหรือเปล่าไม่รู้ถ้าเรามีทรัพย์ก็รักษา แค่นั้นครับไว้ใจใครไม่ได้ แปลงนี้นะครับ มาชมก็ไม่ต้องกลัวผมผมไม่พาท่านมาหมกป่ามาฆ่ามาอะไรต่างๆผมพูดป้องกันเฉยๆนะครับเห็นมีข่าวเยอะแยะ ไม่ต้องกลัวครับ สื่อผมทนโทษ ถ้าไว้ใจผมก็มาชม เจอหน้าคนที่พาดูถ่ายรถทะเบียนรถได้เลยครับถ่ายหน้าเขาไว้เลยครับออนไลน์เดี๋ยวนั้นครับเขาไม่มีใครกล้าหรอกครับไม่ใช่ทีมผมนะฮะที่พูดใครก็แล้วแต่เขาไม่กล้าหรอกครับเดี๋ยวนี้ ท่านต้องทันเขาถ้าท่านทันเขาท่านก็ไม่ต้องกลัวครับ ออนไลน์มันไปเร็วครับ นี่ฮะ คลิปผมให้ข้อมูลตรงๆตรงๆครับ บรรยากาศ ลูกทุ่งลูกทุ่ง หินตรงนี้ เป็นหินคุกขนาดที่เราไปฮะความยาวของที่ตรงนี้ก็ตกประมาณร้อยกว่าเมตร นะครับตกร้อยห้าสิบเมตรขึ้น ถ้าท่านใดมีสนใจนะครับคิดว่าให้ผมรีวิวที่ท่านแล้วผมรับงานท่านแล้วท่านขายได้ก็ติดต่อผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า นะครับ ถ้ามั่นใจผมนะหรือติดต่อที่ดินในเครือข่ายที่ผมนำเสนอท่านติดต่อผมได้เบอร์นี้เลย แต่ต้องไว้ใจนะครับถ้าไม่ไว้ใจมันจะลำบาก ไว้ใจและเชื่อใจ อยู่ที่ท่านครับที่ดินมันเป็นสิทธิ์ของท่านในการตัดสินใจไม่ใช่บาทสองบาทคิดเยอะๆไปดูหลายๆแปลงครับเปรียบเทียบเยอะๆสิทธิ์ของท่านรักษาสิทธิ์ให้ดีครับ อย่าเชื่อคำหวานคนให้มากคำหวาน นั่นแหละมันจะบาดใจ ผมเป็นคนสุภาพครับอ่อนน้อมแต่ถ้า เป็นการไม่ได้อ่อนแอครับ รักษาความถูกต้อง ดีมาผมไม่เคยอะไรสรรเสริญแต่ถ้า ไม่ดีมาผมตอบกลับหมดครับ แต่ผมก็ต้องวิเคราะห์นะไม่ได้ใช้อารมณ์นะฮะ อ่ะผมวนเวอร์สิบเอ็ดนาทีนะครับท่านใดคิดว่ามีประโยชน์คิดว่าผมทำในสิ่งที่นำเสนอข้อมูลให้ท่านได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันถ้าท่านใดคิดว่าไม่มีประโยชน์ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผมทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการนำเสนอนะครับความจริงนำเสนอข้อมูล อ่ะสำหรับคลิปนี้ สิบสอง นาทีผมบอยเศรษฐีนาคราชขอขอบพระคุณท่านมากนะครับถ้าท่านชอบติดต่อผมได้นะครับสำหรับแปลงนี้ สิบเอ็ด ไร่กว่า สามล้านเก้า ที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองสุพรรณบุรีแล้วพบกันกับรีวิวแปลงอื่นต่อไปครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับด้วยความจริงใจครับ